น้ำที่เหลืออยู่ครึ่งแก้วมันก็ยังเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราที่เราดื่มไปทำให้เราสดชื่นเนาะมันก็เปรียบเหมือนชีวิตเราชีวิตเรามันมีครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งท่อนเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะเนี่ยแล้วก็บทพิสูจน์อย่างหนึ่งซึ่งเราอยากจะทำก็คือว่าเรามีอยู่ครึ่งท่อนน่ะมันน่าจะทำอะไรที่มันเทียบเท่ากับคนปกติได้อะ ชีวิต เมื่อก่อนนี้ก็ก่อนที่จะพิการก็เป็นครูก็เกิดอุบัติเหตุเนาะทางถนนเนาะก็ไม่คิดว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนไปจากคนที่เคยวิ่งได้เดินได้เนาะต้องมานั่งรถเข็นตลอดชีวิตเนาะ ตอนแรกเราไม่ใช่คนพิการเนาะคนปกตินี่ไม่เคยมองเลยว่าจะเป็นคนพิการเป็นยังไงความพิการมันเป็นยังไงคนพิการยังไงเราไม่เคยรู้เลยแต่พอเราพิการเองเนี่ยเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าชีวิตคนพิการเนี่ยความลำบากเขาว่าเยอะเยอะมาก มันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ล้าหลังหรือเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งของสังคมไปอ่ะ การส่งเสริมอาชีพคนพิการในตำบลแม่หละเนาะเราเริ่มตั้งแต่แรกก็คือเมื่อเราลงมาเจอกลุ่มคนพิการแล้วก็ชมรมคนพิการเขาเริ่มเข้มแข็งเนาะเราก็มองว่าเอ๊ะว่าการเดินต่อไปมันจะเดินไปยังไงเพราะนั้นมันน่าจะเน้นเรื่องอาชีพส่งเสริมอาชีพอะไรที่มันเป็นกลุ่มอาชีพหลักๆแล้วก็พร้อมทั้งเงินทุนทั้งงบประมาณองค์ความรู้นั่นแหละมีรายได้กันแบบยั่งยืนก็เลยตัดสินใจกันว่าจะทำร้านค้าชุมชนกันขึ้นมา ร้านค้าชุมชนของคนพิการตำบลแม่หละเนี่ยเนาะเรามีสมาชิกอยู่ 20 คนเป็นทั้งคนพิการแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการ ที่สาเหตุที่เราใช้ผู้ดูแลใช้สิทธิ์ได้ก็เพราะว่าคนพิการบางคนไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ไงอย่างเช่นพิการติดเตียงอย่างเงี้ย สำหรับเรื่องการจัดร้านที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ทางห้างสรรพสินค้าสยามแมคโครสาขาแม่สอดเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มาสอนว่าโซนขนมจะต้องอยู่ยังไงควรจะจัดรูปแบบยังไงทำให้เรา มีการพัฒนาการขึ้นในการขายของหรือในการที่จะเอาสิ่งของใหม่ๆที่จะมาลงอย่างเช่นเนี่ยตัวใหม่สุดก็คือที่จะเอามาก็คือจะบุกตลาดเรื่องครัวชุมชนอันนี้ดีครับดีครับเพราะว่าที่เอามาลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกหมูเด้งหมูสไลด์กุ้งปลาหมึก ซึ่งในพื้นที่ไม่มีแต่พอเรามีเนี่ยมันก็จะเริ่มบุกตลาดตรงนี้ได้เหมือนกันนะโดยเฉพาะสินค้าใหม่ๆครัวชุมชนเราเนี่ย นะฮะ สำหรับการช่วยเหลือจากทางบริษัทสยามแม็คโครเนี่ยก่อเกิดประโยชน์ให้กับคนพิการเยอะครับ เยอะซึ่งทำให้คนพิการในพื้นที่ที่มันห่างไกลจริงๆ อย่างตำบลแม่หละเนี่ยสามารถที่จะมีอาชีพได้มีงานทำได้ตรงนี้ฮะมันทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนจากที่เขาเคยเป็นภาระอย่างเงี้ยเป็นสามารถเป็นตัวหลักของครอบครัวได้อะปัจจุบันนี้จริงๆนะครับเรื่องตรงนี้นั่นนะฮะทำให้ชีวิตคนพิการเปลี่ยนไปจริงๆเขาสามารถก้าวข้ามความพิการไปได้ตรงนี้นะครับ